สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องแม่กับพี่ดีใจอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ เราจะแต่งให้แบบ
เป็นหน้า
ไม่
น่ากลัวน่ากลัวนิดนึง
เราจะไม่เอาอย่างเด็กอย่างผีนะคะ
นะคะ
เดี๋ยว น้องๆที่ดูอาจจะกลัว
ค่ะ เราก็จะเอาเป็นน่ากลัวน่ากลัวค่ะ แล้วเอาเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาลิปลงมาเด้อ ใช้ลิปสีแดงนะคะ โอเคค่ะ น้องเนยนะคะแบบนี้นะคะ น้องเนยขออันนี้นะคะไม่ดีใจ มันมาก นี่ค่ะเอาเลยค่ะ โอเคทำยังไงก็ได้นะคะที่มันน่ากลัวน่ากลัว มันก็ยังไม่ sorry come on ไม่ดูเหมือนกันว่ามันเขียนเลย มันก็จะผีปักฉี่ต้องดูแต่ โอ้ปากต้องผีปากฉี่ต้องปากมันฉี่เยอะกว่าไม่เป็นไรทำไมอัพอ่ะ มันจะไม่เอาผีปากฉี่เอาคนละเอาอันนี้ มันไม่ชอบอันนี้ ไม่ดีกว่ามันว่า ไม่เอาผีปากฉี่เดี๋ยวมันจะเหมือนของพี่ดีใจ เอาซ้ำๆกันมันจะว่ามันปากน้องมารีนะคะก็จะเลือกใช้เป็น ลิปนี้ค่ะของพี่ดีใจเป็นโพนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยแดงนะคะ มันตัวอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในการ์ตูนผีค่ะการ์ตูนน่ากลัว ใช่มีการ์ตูนน่ากลัวค่ะเราก็จะดูพี่ดีใจก่อนนะคะ น่ากลัวค่ะ เอ้ย น้องเมย์นะคะก็จะ ขอโทษค่ะท่านผู้ชม ใช้ สีดำๆสีแบบอายแชโดว์ดำๆหามันให้เจอ แต่ไม่ดูนะคะมันจะเอาสีไหนระหว่างสีนี้กับสีนี้สีนี้อ่อนอ่ะไม่เอา ค่ะใช้เป็นดำๆ สีคนละสีค่ะ คิดว่างานนี้น่าจะมีเลอะนะคะ นี่ค่ะน่าจะทำแบบให้มันแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงเอา no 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 ใช่ต่อไปมันจะเลือกใช้เป็น ลิปนี้ค่ะสีแดงๆวิดีใจเลยนะคะเรามาใช้กันค่ะ มันจะใช้ผีปากฉีกนะคะดีกว่าถ้าน้องแบบนี้ที่สุด ค่ะละอัดกันนะคะแต่เราจะเป็นผีปากฉีกคนละแบบนะคะ ของน้องเนี่ยเดิน โควีซาโน่นี่นั่น เลยกัน ไม่มีสีขาวก็เลยต้องใช้เป็น คอนซีลเลอร์ใช่ไหม ต่อไปนะคะมันก็จะนี่นะคะคอนซีลเลอร์ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์นี่ค่ะแล้วก็จะใช้ เป็นแบบนี้ค่ะสไตล์นะคะผีปากฉีกคนละอันแล้วแม่น่าจะทำผีกระสือหรือผีกระหังดีไม่เอาไม่เอาผีมันทำผีสิ โอ้ผีของพี่ดีใจนะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ของ นี่เขาไม่โทรมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะน้องดา ดา เบ ตอนนี้ไก่ขัน ไก่ขันดังมากไม่ใช่ไก่ขันเพราะอะไรไก่ขันเพราะหิวหรือเปล่า โอ้ยขันนี้แล้วค่ะ เอาผมออกผมเห็นโดนสีแดงมาด้วยค่ะ น้องแนนใช้สีแดงเยอะมากเลยเพราะว่าค่ะสีแดงมันจะได้น่ากลัวนิดนึงนะคะ ดีใจตอนนี้นะคะน้องแนนจะใช้แบรนด์นี้ค่ะ จิ้ม โอเคเดี๋ยวขอใช้สี โคนนี่ต้องเรียกว่าสีโคนนี่นะคะเพราะว่าถ้าใช้สีก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนี่ค่ะใช้ครีมแปะตรงนี้ ค่ะ อุ้ยนี่เป็นใหญ่เกินขึ้นเยอะกัน นี่ค่ะหนาวละผีตัวนี้น่าจะขำอ่ะ โอเค เจ๊ไฝมาเรียนเจ๊ไฝเจ๊ไฝ
จะกดอะไรนี่ ดูท่าชมด้วยนะ อย่าดูหน้ามัน ทำ สีแดง สีแดงเลย นะคะ โอเคค่ะโอเคแบบนี้ค่ะ อ๋อมันต้องไล่ลงมาแบบนี้ค่ะ
หัวเราะอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวนะ
นี่ค่ะเราจะใช้อันนี้นะคะเกลี่ย ผีตัวนี้น่ากลัวมากค่ะ ไม่รู้ ทำอะไรไม่รู้แบบดูเร็วค่ะ คิ้ว คิ้วจ้าจ้า ไม่สน เรามีที่เราไหมมีที่เราไหมคะผู้ชมมีไหม ถ้ามีอย่าลืมเอามา จะ ยื่นมาให้น้องเนนหน่อยค่ะถ้าใครมีนะอย่าลืมเอามาให้น้องเนนนะคะถ้าผู้ชมใครรู้ผีตัวนี้บ้างคะชื่อว่าผีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาบอกเลยนะคะ แต่น้องเนนรู้ค่ะ ใครรู้นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาบอกน้องเนนแล้วก็พี่ดีใจค่ะ ใช่ ค่ะ บ้างค่ะ บ้างค่ะ ใจนะคะเอ็นโบเป็นเอ็นโบ
เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาบอกน้องเนนด้วยนะคะ ว่า คนไหนน่ากลัวกว่ากันคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บค่ะ
บ๊ายบาย
ลืมบทไปด้วยนะ
อย่าลืมคอมเมนต์ กดแชร์ กดไลค์
ไลค์ กด subscribe
กด Subscribe อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาบอกน้องเนนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ